สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เริ่มต้นเนี่ยก็จะชวนทุกคนมาทานข้าวเช้ากันก่อนเลยค่ะ แต่ถ้าสังเกตดูนะคะ เราจะเห็นว่ารอบๆตัวเราเนี่ยบรรยากาศเนี่ยดูแล้วไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราอยู่กันที่ไทเปเมืองหลวงของไต้หวันนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีสถานที่ให้เราเนี่ยได้ไปเดินดูเดินชมอยู่เยอะมากๆเลย แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนเติมพลังเสร็จแล้วจะพาไปเที่ยวไทเปกันค่ะ One, two, three. Thank you. อืม ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นนะคะ ของการมาท่องเที่ยวไต้หวันกัน เราก็ประเดิมกันที่ไฮไลท์กันเลยค่ะ อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกนะคะแลนด์มาร์คของเขาค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าด้านหลังเป็นซุ้มประตูที่สร้างแบบจีนโบราณมีทั้งหมด ห้า ซุ้มด้วยกันค่ะ เราก็เลยจะเห็นว่าผู้คนนะคะ ทั้งนักท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์หรือว่าคนที่มาเดี่ยวๆแบบคุณเนี่ยแหละค่ะ ก็จะต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่ก่อน แล้วมองเข้าไปด้านในนะคะ เราจะเห็นสิ่งก่อสร้างที่มีความหลากหลายมากๆค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็น concert hall ไว้จะแสดงคอนเสิร์ต ด้านขวาก็เป็นโรงละครค่ะ และตรงกลางตรงนู้นเลยค่ะ หลังคาสีน้ำเงินเข้มนะคะ ตรงนั้นล่ะค่ะ ก็คือหอรำลึกเจียงไคเชกที่เราจะเข้าไปดูกันข้างใน เพราะเขาบอกว่ามีไฮไลท์สำคัญมากๆ รอเราอยู่ค่ะ
จังหวะเครื่องเสียด้วยล่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของไต้หวันเลยก็ได้ ใครที่มาไต้หวันแล้วไม่ได้มาที่นี่เหมือนกับยังไม่ได้มานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้เยอะขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ากำลังใกล้ช่วงเวลาสำคัญของที่นี่กันแล้วค่ะ ถึงด้านบนของอนุสรณ์สถานเชียงไคเชกแล้ว และเห็นไหมนี่ค่ะ ตรงนั้นเลย ประตูยังปิดอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นผู้คนนักท่องเที่ยวไปยืนออกันบริเวณหน้าประตูกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ ได้ไป ได้แปดสิบเก้าขั้นแล้วเนี่ย เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับไฮไลท์ของที่นี่เลยนั่นก็คือการเปลี่ยนเวรยามทหารภายในห้องโถงตรงนี้ล่ะค่ะ ซึ่งคนเนี่ยเขาชอบกันมากๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของจังหวะท่าทางความแข็งแกร่ง และถ้าสังเกตดูเนี่ยเมื่อกี้เราจะเห็นว่าจะมีสาวๆเนี่ยรอถ่ายรูปทหารกันอยู่เยอะมากๆเลย เพราะเขาบอกกันว่าทหารที่มาเปลี่ยนเวรยามเนี่ยเขาคัดมาแล้วค่ะทุกคนทั้งในเรื่องของหน้าตาหล่อเหลานะคะ ร่างกายดูแข็งแรงสูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบทุกคน โอ้โหแมนมาก ไม่มีพุงเลยซิกแพคมาเต็มค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเลยค่ะที่มาที่นี่ก็ยังได้มีโอกาสมาถ่ายรูปนะคะ มาแสดงความรำลึกถึงท่านเชียงไคเชกซึ่งถือได้ว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งของไต้หวันเป็นผู้สร้างชาติเลยนะคะ ภายในค่ะเราก็จะเห็นว่าเป็นสถานที่ที่มีความกว้างใหญ่และรอบๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่ามีตัวหนังสือภาษาจีนอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งรวมๆกันแล้วนะคะ ทุกคนก็จะหมายถึงว่าการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วทำอย่างไรถึงจะสร้างชาติให้ประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ
ติดก่อนเพราะว่ามันมี feeling
ถ้าสังเกตดูนะคะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าลักษณะการก่อสร้างของสถานที่แห่งนี้ค่ะดูไปแล้วเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันมากๆกับอีกที่หนึ่งซึ่งเราเนี่ยได้ไปเที่ยวกันมาเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะจำได้ไหมคะว่าตอนไปฮาร์บินเราแวะพักกันที่ปักกิ่งหอฟ้าเทียนฐานนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมดูไปแล้วเนี่ยจะมีความคล้ายกันมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะบริเวณด้านบนตรงนู้นค่ะมองขึ้นไปเห็นไหมคะว่าหลังคาค่ะมีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นการก่อสร้างแบบจีนดั้งเดิมเป็นสิริมงคลด้วยนะคะเพราะว่าคนจีนเขาเชื่อว่าเลขแปดเนี่ยมันเป็นเลขมงคลค่ะว่ากันว่าท่านเชียงไคเชกเนี่ยชอบการก่อสร้างแบบนี้มากๆแต่ในความเหมือนคุณผู้ชมคะมันก็มีเรื่องของความแตกต่างด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูค่ะสีที่ใช้ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวสีน้ำเงินค่ะสื่อถึงอิสรภาพแล้วก็ความเท่าเทียมของประชาชนแต่ที่หอฟ้าเทียนฐานค่ะส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นการตกแต่งสีแดงสีเหลืองซึ่งเป็นสีสิริมงคลของจักรพรรดิฮ่องเต้ฮ่องเฮาราชวงศ์นั่นเองค่ะแล้วที่เด่นชัดไปกว่าเรื่องของสีนะคะก็คือตรงนี้เลยค่ะ ใครที่จำได้ค่ะหอฟ้าเทียนฐานนั้นนะคะเขาจะมีการแกะสลักค่ะเป็นรูปของสัตว์ที่เกี่ยวกับราชวงศ์ไม่ว่าจะเป็นมังกรสิงโตหรือว่าหงส์นะคะแต่ว่าที่นี่ค่ะเรามองลงไปนะคะก็จะเห็นว่าเป็นรูปก้อนเมฆท้องฟ้าสดใสมีพระอาทิตย์ด้วยนะคะซึ่งสื่อถึงอิสรภาพความเท่าเทียมแล้วก็อนาคตที่แสนสดใสของประชาชนแล้วก็ประเทศชาตินั่นเองค่ะ
อุ๊ยเทียบไซส์คนก็ใหญ่นะ
เห็นผู้คนมากันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็เพื่อมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของที่ไต้หวันนะคะแล้วก็ของท่านเชียงไคเชกด้วยแต่ที่เหลือค่ะก็มาที่นี่นะคะเพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจกันในสวนสาธารณะค่ะซึ่งเขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่มีความร่มรื่นสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะเราก็เลยจะเห็นผู้คนนะคะมาออกกำลังกายมาวิ่งมาถ่ายรูปเซลฟี่กันค่ะแต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคงไม่สามารถพาเดินได้ทั่วทั้งสวนนะคะเพราะว่าสังเกตดูสิคะฟ้าเนี่ยครึ้มแล้วนะคะอีกแป๊บหนึ่งค่ะฝนก็คงจะตกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีที่ที่ต้องไปอีกหลายที่มากๆเลยค่ะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพาเดินแป๊บเดียวเราก็ไปต่อที่อื่นกันค่ะ ฮะ